นะครับวันนี้วันอังคารนะครับวันอังคารที่2นะครับกันยายนนะครับเริ่มเดือนใหม่นะครับกับโปรพิเศษนะครับโปรขายดีนะครับโปรสุดคุ้มนะครับโปรโมชั่น Top One Power 600 วัตต์เกรด A นะครับสุดคุ้ม 15,900 นะครับชุดนี้นะครับลูกค้ามารับเองนะครับเดี๋ยวลูกค้าจะมาถึงนะครับวันนี้3ชุดใหญ่ๆ โปร 15,900 นะครับส่งจังหวัดจันทบุรีชุดนี้ลูกค้ารับเองนะครับขอรับเองนะครับ แล้วก็วันนี้ชุดที่2นะครับ ส่งนะครับอุบลราชธานีนะครับวัดป่าหนองบัวฮีจังหวัดอุบลราชธานีนะครับทางวัดติดต่อมานะครับทางร้านของเรานะครับทำบุญร่วมไปด้วยนะครับวันนี้วินิจออโต้ซาวด์ร่วมทำบุญด้วยนะครับ power mixer 1ตัว นะครับทำบุญมิกเซอร์1ตัวนะครับสายลำโพงให้ไป52 เมตรนะครับพร้อมสายลำโพงนะครับร่วมทำบุญไป52 เมตร ก็หมดไป 3,000 กว่าบาทนะครับวันนี้ร่วมทำบุญไปชุดนี้นะครับจังหวัดอุบลราชธานีชุดที่3นะครับวันนี้ นะครับลูกค้าจากภาคใต้นะครับ
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชนะครับถ้าใครนะครับไม่เชื่อใจนะครับหรืออยากจะสอบถามข้อมูลนะครับลูกค้านะครับ ทักไลน์มานะครับไม่ถึง10 นาทีโอนหมดเลยนะครับ 40,000 กว่าบาทนะครับชุดนี้ชุด 4x4 กระแทกข้างไม้อัดแท้นะครับดอกเสียงกลางกิฟนะครับ เบสของ NA คาเนะนะครับ800 วัตต์นะครับ4ตู้นะครับ 4x4 นะครับชุดนี้ 45,900 นะครับ 45,900พร้อม mix นะครับ
เดี๋ยวเราจะมารีวิวชุดนี้กันให้ชมอีกรอบนึงนะคะ
นะครับเดี๋ยวเริ่มประกอบเลยนะครับนี่นะครับตู้เสียงกลางนะครับ ตู้กลางนะครับ4ใบนะครับดอกกิฟแหลมตอง8นะครับแหลมตอง8มารอแล้วนะครับ เดี๋ยวประกอบด่วนเลยนะครับวันนี้3ชุดใหญ่ๆตู้ด้านในนะครับตู้เบสประกอบเสร็จแล้วนะครับ ตู้เบสนะครับตู้เบสนะครับ4ใบนะครับกระแทกข้างนะครับนครศรีธรรมราชนะครับ ไม้อัดแท้กระแทกข้างนะครับดอกคาเนะนะครับ800 วัตต์นะครับ4ใบนะครับตู้เสียงกลางจะเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวประกอบเลยนะครับแต่ตู้เบสประกอบเสร็จแล้วนะครับเหลือประกอบเสียงกลาง นะครับลูกค้าได้รับสินค้าแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับโอนได้เลยนะครับไม่ต้องเสียค่าปลายทาง นะครับค่าขนส่งนะครับตามจริงนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ได้รับสินค้าแน่นอนนะครับออเดอร์ตู้นะครับด้านหลังอีกเป็นร้อยนะครับตู้เราเยอะมากนะครับตอนนี้ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องการขนส่งนะครับส่งถึงหน้าบ้านนะครับไม่เกิน ภาคใต้นะครับไม่เกิน3วันนะครับยังไงก็ถึงแน่นอนนะครับ2วันไม่เกิน3วันถึงแน่นอน ครับ เดี๋ยวมาติดตามผลงานการประกอบตู้ในคลิปต่อไปนะครับ
ว่านกเจ้าสิบินใจเจิดนี้หักเขานี่อยู่คนละกำไป ขี่ขาของป่าไป
นี่ลูกค้าจันทบุรีนะคะ
บ่ควรคู่รถใจ
ครับชุดนี้นะครับจากชุดปกติโปร 15,900นะครับลูกค้าจากจันทบุรีในคลิปแรกคลิปเมื่อสักพักนะครับตอนนี้ลูกค้ามาเพิ่มเป็นเพิ่ม mix นะครับ เพิ่ม mix 2,500นะครับเพิ่มไมลอย 3,500นะครับก็นี่แหละที่อยากให้ลูกค้ามาที่ร้านเอง นะครับ ก็
ตัวสัญญาณไมค์ตัวนี้นะคะ ช่างวินิตเดินไปถึงนู่นนะคะ เสาที่3นะคะ ก็ยังดังชัดเจนอยู่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโปรโมชั่น Top One นะคะ Power 600 วัตต์นะคะ อะไหล่เกรด AA นะคะ ช่างวินิตรับประกันนะคะ ชุดนี้โปรสุดคุ้มอยู่ที่ 15,900 บาท ชุดนี้นะคะที่กำลัง test นะคะ ลูกค้าจากจันทบุรีนะคะ โอนเงินเต็มจำนวนมาแล้ว แล้วก็จะมารับที่ร้านเองนะคะ อันนี้นะคะไม่ต้องห่วงนะคะ แล้วก็ชุดข้างๆกันนะคะ อีกชุดหนึ่งคือชุดนี้นะคะ จัดส่งจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ลูกค้าไม่ต้องซีเรียสนะคะ เรื่องการจัดส่งเราจัดส่งนะคะ ลูกค้ารอรับหน้าบ้านได้เลยนะคะ คุณภาพเสียงนะคะ เราจะ test ให้ลูกค้าก่อนที่เราจะจัดส่ง การใช้งานนะคะ ลูกค้านะคะ เราจะมีคลิปวิดีโอการต่อนะคะ การปรับเสียงแล้วก็การใช้งานให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ส่งให้ในไลน์ให้ลูกค้านะคะ สามารถมาเปิดดูได้ตลอดนะคะ หรือมีอะไรติดขัดตรงไหนสามารถวิดีโอคอลหาช่างวินิตได้ตลอดนะคะ เดี๋ยวมาพบกันนะคะ ว่าชุดนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เสียงใสๆนะคะ คุ้มมากเลยนะคะสำหรับเซตนี้ เสียงตัวเสียงกลาง 12 นิ้วนะคะ เป็นกลาง 12 นิ้วนะคะ ของโอบอ้อมนะคะ ตัว sub bass 15 นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะ เรามีเสาตั้งให้ด้วยนะคะ เรามีเสาตั้งแถมให้ลูกค้านะคะ นะคะปีนะคะ ปีตัวนี้นะคะ เป็นปีเสียบตัว USB ได้แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ เสียบตัว มือถือจากด้านหลัง AUX ได้ต่อคอมพิวเตอร์ได้นะคะ ส่วน power นะคะ power 600 วัตต์นะคะ
สาวคนสวย
สั่งประกอบงานตัวนี้เสียงดีๆ
เยอะเดียดา
มากเลยนะคะ ของแบรนด์ของ AS Power Tech นะคะ
จับมือแบบบลูทูธนะมันนี่มันสูง
ปีแล้วก็ power นะคะ ของเรามีประกันนะคะ สินค้ารับประกันนะคะ
วันละ
รับประกันเสียง รับประกันคุณภาพแน่นอน
เย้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  เย้
มาชมบรรยากาศกันนะคะ
จำได้ว่าตอนที่เฮาเป็นหมู่กันตอนเด็กน้อยไอ้มาสู้น้องไปนั่งมากระดกเป็นประจำแต่ว่ามีเวลาก็ชวนน้องไปนำแต่เศร้า
ฟังไกลฟังชัดๆนะคะ ทางร้านเราเน้นความคมชัดของการใช้งานจริงๆนะคะ
อะไรไรย้อย เย้
ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดรับไปนะคะ พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเสียงเพราะมากครับช่างวินิจเสียงเพราะมากเสียงดีมากเสียงชัดมากนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกคำแนะนำและก็คำติชมนะคะ ขอบคุณ FC ของพี่พจน์คนยโส FC ของวินิจออโต้ซาวนะคะ ที่มาหากันอย่างแบบล้นหลั่งเลยนะคะ มากันเยอะมากนะคะ ตอนนี้นะคะก็มีลูกค้าจากนครราชสีมานะคะสำหรับชุดใหญ่ชุดนี้นะคะ ชุดใหญ่ชุดนี้ 40,000 กว่าบาทได้อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวให้ฟังกันอีกคลิปหนึ่งนะคะกำลังจัดอยู่นะคะ ขอบคุณลูกค้าจากทั่วประเทศมากเลยนะคะ ที่แบบให้การตอบรับดีมากนะคะ เราก็จะรักษาคุณภาพแล้วก็ผลงานอย่างนี้ตลอดไปนะคะ เดี๋ยวฟังเสียงก่อนแล้วรายละเอียดอื่นๆนะคะ เดี๋ยวเรามาให้ช่างวินิจบอกกันว่า คุณได้อะไรบ้างนะคะสำหรับชุดนี้ คุณภาพแบบนี้คุณได้อะไรบ้างนะคะ อย่าให้ช่างวินิจแนะนำนะคะ
และน้องที่พาไปต้องตัวละคนละ สิพาไปนะ เดินเรียงดังเดินเรียงเดินเดินเรียงเดินเดินเรียงเดินเรียงเดินเรียงดังเดินเรียงเดินเดินเรียงเดินเดินเรียงเดินเรียงเดินเรียงดังอายุเธอต้องอยู่กันลา เรียนกันลุกเรียนกันลุกเรียนกันนั่ง อาเรียงเดินน้องเรียงเดินเอาเรียงดัง มันเสียวรุงรัง ยามลมมันพังมันตังมันตัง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 ตอนเขาเดินเรียงดังเฮ้เฮ้เฮ้
ไปใส่ฟังเพราะๆเลยนะคะ
เยี่ยมจ้ะเอาหมวกน่ารักนะ